พร้อมยังครับพร้อมยัง
ส่วนหนึ่ง
มาแล้วครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของนายเคียงกับนายบุรพา อีกส่วนหนึ่งไปล่าตัวนายชัดชัยมาให้ได้
เดินไปดิฟันไปเลยฟันไปเลย
เพราะไม่ใช่แค่เบื้องหลังการตายของเสี่ยจิวเท่านั้น
เมื่อกี้มึงช็อตไง
ที่นายชัดชัยจะเป็นตัวไขปริศนา
ช็อตสักกูหลุดเลย
เดินไปเดินไป
ครับมาครับ
ทางนี้อ้วนข้างหน้าไอ้อ้วนข้างหน้า ไอ้อ้วก
ไอ้อ้วนล้มได้ ไอ้อ้วนล้มได้
ตาเอ๋ ตาเอ๋ไอ้เหี้ย
แมงคนนี่หว่า
ตาเอ๋ โอ้ย โอ้ยเพียบเลยเหี้ยแม่งลุกขึ้นมาเพียบเลยเฮ้ย
อ้าวแม่งงานเข้า
ลงไป ไป ไอ้สัตว์ล้มไป ฟันฟันฟัน
เอา
ว่าอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับเวลาเดิมสองทุ่มยี่สิบ ช่องวัน
เอาลั่น
ไอ้อ้วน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 ไอ้
เพราะ
อ้วนอ้วนอ้วน ตายแล้วมึง
เริ่มตายกันรัวๆ
เกมนี้แม่งเน้นระบายอารมณ์นี่หว่า
<laughs>
ไอ้สัตว์
เกมระบายอารมณ์
มึงมึง มึงมึงมึง
ตีบตีบตีบ
ไม่มีอะไรให้กูแดกเลยเหรอจะตาย
ดูข้างหน้าดิเป็ด
โอ้โห
อ้วนว่ะไอ้อ้วนว่ะ
ไปไป ล้มไปดิ
ไอ้อ้วนจะมาแล้วไอ้อ้วนจะมาแล้ว
อืมอ้วนเหรอ อ้วน
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าลุมกันสิอย่าลุมกันสิกูเป็นผู้หญิงนะกูเป็นผู้หญิงนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คือเราจะไปเลยเหรอ
กูเป็นผู้หญิงนะ
เจออ้วนว่ะ
ไม่ใช่กูมาฆ่าตรงนี้ก่อน
เนี่ยอ้วนมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาย
ทำให้แม่งล้มเด้ ถีบหน้า ถีบหัว
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ล้มมาที่ดิเฮ้ยเฮ้ยล้มแล้วเว้ยโอ้โหแม่ง
กูเองกูเองแบ็คสแตป
เฮ้ย นี่ไง Energy Drink
โอ้โหแดกด่วนเลยกูกดหมดทุกอัน
ไปไปไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
อะไรไปเลย จัดไป
ทางนี้ไม่เหรอ
เปิดไม่ได้อันนั้นอ่ะ
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้
เอาเหรอ
อ่ะเออว่ะอันนั้นว่ะอันนั้นว่ะอันนั้นว่ะตุ้ยอันทองอันของท็อปอันของท็อป
มามามา
ไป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 
ซ้าย
ทุบเลย
เฮียนี่อีกแล้ว ล้มไม่ดีสัตว์ล้มไม่ดีสัตว์
อ้าว ล้มเรียบร้อยดิ ให้เป็นหน้าที่ของพี่
เฮ้ยอ้วนอีกแล้วหลบไป
โอ้ ตุยถอย กูกระทืบเอง
อ้วนมันยืนมันให้ทื่อไม่ได้
อืม นี่ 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 ยกขาสูง ยกขาสูง
อ้าวอ้าวหันหลังให้กูหันหลังให้กูพลาดหันหลังพลาดอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง
ละ ละ ละ
พลาดอย่างแรงพลาดอย่างแรงพลาดอย่างแรง
ละ ไป
ต้องมีคนยันด้วยว่ะแล้วก็ที่เหลือลุมกันตอน
เฮ้ย เดี๋ยวกูยันเลยกูยันแรง เฮ้ย ถึงทางออกแล้วเพื่อน อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม เฮ้ย ไปไป
มาจัดไป
ไหนวะ
มาโป้โป้
อ๋อทางนี้
ยาวอ่ะถ้าทางจะเป็นยี่สิบกว่า chapter แน่นอน
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ อ๋อ กลับไปที่นี่แน่เลย ที่โบสถ์ เราไม่สูงสิงนะ ไปเลยฮะ
เออฆ่าตามทางพอ
เฮ้ยเฮียตัวใหญ่ยังอยู่เลย นั่นไง
มันสปอนใหม่อะดิ
เออ
ช่างทำช่างทำท่ออยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยกูรู้กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
<laughs>
เอ้ยกูรู้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูยันหลังให้ กูยันหลัง
เอ้ย
นี่ไง
ฟันไปดิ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 ไอ้ท็อป
เอ อ ไหนวะ เอออาบ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ถึงแล้วนี่หว่าแม่งออกโบสถ์เลย
โอเค เริ่มเป็นแล้วนี่ว่ะ
เฮ้ยไอเนี่ย
แล้วไอ้ไอ้ช่างซ่อมท่อไปไหนวะ
เอ้ยเจอเป๋าตัง
เปิดเลยแล้ว
เปิดเลยเป็นเลย
เปิดแล้วจ้าขายของก่อนเลยครับ
เออเดี๋ยวขายด้วย
Let me know when
Did you get those posters up?
it's over.
เจอนี่หว่า
โอเค ไปส่ง quest ยังเนี่ย
Please hurry. Tools to strengthen our barricades.
เออส่งเลย
อ๋อมันต้องมาครบกันว่ะ
มามามา
อุ้ยอุ้ย
Many do not share our faith. A few of these sinners have taken possession of the police station. The girl Jin went to share food with them. Joseph went with her, and I fear for both of them.
ได้อะไรวะ
Can you bring them back?
เอ้า ไอ้เหี้ยจิน จินกับโจเซฟไป
Yes.
Lord, watch over them.
ไปส่งซัดไฟแล้วหายไปเลยเว้ยไปส่งซับ supply อ่ะ
Joseph is a good man. You must look for them.
มันบอกให้ไปช่วยหน่อย
Please, hurry.
ไม่ช่วยได้ไงจินมันเอารถเราไป
เยี่ยม พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับ
<laughs> ไปเด้ ลุยสิวะ
Have you?
ดูก่อนมีของอะไรที่
Is it done?
มาโอเรนเดอร์ดิที่กูอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
Let me know when it's over.
วะ
เออ
เย็ด
ยังโหด
เอาไปอัปเกรดเองนะ
พัทบองจามาเด้ง
Hold on, Lisa. These people are gonna help us.
ปะ
อ้าวห่าลืมซ่อม <laughs> ไอ้เหี้ยกลับไปซ่อมแป๊บ
อ่าซ่อมก่อนเดี๋ยวกูรอ
เออแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งดิ
อ่าท็อปมีวายอันหนึ่งป่ะวาย
มี
ขอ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 กูสร้างอีกอัน
โอเค
<coughs> มันคือมาครับ ไอ้เหี้ยกลายเป็นเกมเก็บเลเวลวะงั้น
ไม่ใช่แม่งเกมสายเก็บเลเวล
<laughs>
<laughs>
Go go go
ไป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 เสียเวลาเยอะละ มันกดให้เลือดขึ้นยังไงวะ กดได้ปะวะ
ไม่รู้ว่ะโอ้ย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 
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มันเกิดขึ้นไม่ได้มันไม่มี regen
โอ้ยไอ้เหี้ย
ล้มเด้ ล้มเด้ เออ
ล้มไป
จามาเด้ง
ล้มไปอีสัสล้มไอ้เหี้ย
ล้มยัง
มึง มึงศูนย์ถ่วงดีจังวะมึง
เอ้ยมาถอย
ดีจังวะ
จามาเด้ง
โหหมื่นหนึ่ง
แม่งล้มอย่างยาก
<laughs>
เอ้ย เอ้ย อ่าตายไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ยทางนี้ตุ้ย
ตรงนี้มีน้ำ
ยังเต็มอยู่เลยวะ ยังไม่ได้ฟาฟาฟาพาดใครเลย
นี่ก็มี เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยทางซ้ายเฮ้ย
อ้าวถอยถอยถอยเลยปล่อยเลยถอยนะ
มีอีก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 ตุ้ย
ตุ้ย
อะไรของพวกมึงอะไรของพวกมึงอ่ะล้มดิล้มห้ามลุกล้มห้ามลุก
เฮ้ยกูเอาตัวนี้ก่อน อ้าวหลุด
ล้มห้ามลุกหลุดเหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้พอมีคนมาชนกูแล้วแม่งหลุด
ล้มห้ามลุก
อะไรวะ
เออ
โอเคนะตายนะ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ตุ้ย
โอเคโอเค
ไข่แม่งร่ออีกแล้ววะ ขวาขวา ขวาขวา เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ
อยู่ทางไหนวะได้ยินเสียง
อย่าบอกนะว่าเราต้องลงไปในข้างใต้อีกอะ
เฮ้ยทำไมมันจอสั่นๆวะ
ไม่รู้อะ
โดนโดนของแล้วแหละ
ไปทางนี้ทางนี้
เอ้ยเอ้ยมึงรับ quest อะไรมาปะเนี่ย เฮ้ยช่วยปะ ช่วยปะตรงนี้เอง
เอาดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดิ
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
ไปเด ไปไปไป
มึงอยู่ข้างหลังพลาดไหมว่าอยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
ช็อตช็อต
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
ช็อตไข่ ช็อตไข่ช็อตช็อตไข่ อะไรเฮ้ย เล็งหัวครับเล็งหัว เล็งหัวจ้าเล็งหัวจ้า
ไม่โหดจังวะ
โอเค แล้วไงเปิดประตูเหรอ
Yeah
Oh, thanks for the help. A lot of people around here need help. Talk to them. Maybe you can lend them a hand.
แป๊บนึงนะขอปรับแป๊บนึง
โอเค
Good work, eh?
เหมือนกูไปตั้ง auto aim ไว้แล้วแม่ง
เฮ้ยตรงนี้มีน้อยหน่าวะ
แปลก
เก็บเลย
เก็บได้แล้วเว้ยเก็บดิช่วยเก็บดิ เยอะซีโฟด้วย
ฮะ ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ เฮ้ย ข้างในมีซ่อมนะ
I could really use your help.
โอ้ไม่ลดเลย
ไม่ได้ตั้ง auto aim ไว้นี่หว่า
ปะไปเถอะ อ้าวแล้วทำไมมันเป็นธงขาวตรงนี้วะ อ๋อนี่ อ๋อ มันให้ช่วยมาแปะคนหาย ปะปะปะไปยัง
ซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บ
Hey! It's not safe out here. Come here. I don't buy. Hey!
ปะ
ปะลุยต่อเช้าละ
โอเคไปจัดไป
เราต้องไปทางนี้ต่อ
แม่ง side quest บึมเลย
เออ
ในนั้นอะ
อืมขอความช่วยเหลือเพียบ
ถีบครับ
กะแม่งเก้าเก้า
ถีบมาถึงก็ถีบอ้าวตัวนี้ล้มแล้วเฮ้ย
เอ้ย กูเอาตัวนี้ก่อน
อ้าวเฮ้ยกูก็มีกระทืบหัวแล้วว่า
เฮ้ย
เยสสองหมื่นสี่เมื่อกี้
อ่าทำไมกูไม่มีวะเนี่ย
ไปไปแยกกันกระทืบได้แล้วอันเนี้ย เฮ้ย ตรงนี้มีร้านขายของนะ
ไหนฟะ
อ่า ไหนว่ามันอยู่ข้าง
ขอ search ก่อน อุ้ยมีดนี้เจ๋ง มีดสี่
ได้ รอ รออัพ
มีมีสี่พันกว่าอย่างแพง
ไปยัง
ป่าป่ะ โอ้
นี่คือเราทำ quest หลักกันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
เออก็ quest หลักเดียว
เฮ้ย ผิดทาง ผิดทาง ทางนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าว ถอย
อ้าวล้มอ่ะมึง
อ้าว
อ่าลมลมกระทืบเลยตามสบายเลย
อ้าว อ้าว
สี่ไง
คือถ้าเกิดตัวชนแม่งจะหลุดเลยเว้ย มีคนมาชนอะ
อืม
เช็ค เช็ค ตรงยาว ตรงยาว เอ้ย เหม็น ไม่เหม็น
เหม็นนะมึงอ่ะเหม็นนะมึงอ่ะ เหม็นนะมึงอ่ะ
อ้าว
อ้าวล้มอย่างนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
มึงเห็นข้างในปะเนี่ยขวามือกู
ทางนี้ทางนี้โอ้โหเพียบเลยเฮ้ย
เฮ้ย ตัวระเบิด มาจัด ไปกระทืบคนละตัวสองตัว
ไม่ให้ลุกจ้าไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก ไปเฮ้ย ลุกมาทำลุกมาทำไม
โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย
โอ้ยแม่งเยอะเกินว่ะโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูเดินไม่ได้วะโหติดเสา เสียหายครับเสียหาย
อ่า โอ้ย
โอ้ยโดนโดนโดน
ไอชีอาข้างบนมีอะไรที่ดีกูเห็น เนี่ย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 
โอเค
วิ่งมาวิ่งมา
ขวาขวาเราขวา เราขวาเราขวา
ซ้ายมีเยอะดี เอ้ยนี่ลงท่อนี้ลงท่อนี้
เออเออไป
โยนโยนมีดไป
เออ chapter แปดแล้วว่ะ
อ้าว
เห็นมันบอกว่ามีมารอชัตเตอร์
ใครบอกมันคือใคร
มันไงไม่รู้มันไหน
อ้าวโป้จัดการเลยนะถ้าล้มอ่ะกูจะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โป้ถอย
เอ้ยระเบิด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 
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นก็ตายไปด้วยเลย อ้าวยัง ยังไม่ตาย
<laughs>
ไม่ตายใช่ไหมมึงอืม อ้าวหลุดว่ะ
ไป เราเจอธงแดงละ ธงแดงแสลงใจ
ล้มล้มล้มแล้ว
เอาจัดปะ
กูวิ่งต่อละ
เอาโอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่ลุกเร็วจังวะ ถอยถอยกูเอง
ยังโหด
ล้มไปล้มไป อ้าวเหี้ยกูเหยียบไปแล้วว่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย
เฮ้ยไอ้อ้วน
อุ้ย
อ้า เกือบโดนพิษแน่
นี่ไง
น่ะล้มไปสักที
บาย เฮ้ยเฮ้ยล้ม ถอยถอยถอย อ้าวเฮีย ไอ้อ้วนหายไปไหนอะ
ก็ยังอยู่นี่
ตายไปแล้วไอ้อ้วน
เฮ้ยเฮ้ย
โดนกระทืบหัวลั่นนะ
อันนี้ล้มแล้วนี่ล้มแล้ว
โอ้จะไปเหยียบแม่งไงวะ เออไปเถอะปล่อยแม่งเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพียบเลย ไอ้เหี้ยไฟกูแบตหมดแล้วไม่รู้ทำไมเปิดไฟแล้ว
กูเอาตัวหลัง โอเค ปะปะ
ซ้ายซ้าย เฮ้ยไอ้อ้วนอีกแล้ว อ้วนอยู่ขวา นี่เราลงมาทางเดิม
โอ้
อ้าวหันหลังนี่หันหลังที่ชอบ
เฮ้ยอ้วนแดนว่ะอ้วนแดน
อ้วนแม่งแดด
<laughs>
อ้วนแม่งแดนเนี่ยว่ะ
แม่งบีบอยบีบอย
ไอ้ท็อปเหลือครึ่งหลอดนะ
อ้าวเลยเลยเลย เออเออ เปิดแล้วปิดประตูด้วยนะครับ <laughs>